เราติดตามมาตลอด
เรื่องทางศาลเมื่อไหร่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับแอนนุกี้ช่องอดิศรแฟมิลี่นะคะ ก็สำหรับการ นำถังแซกนะคะ ลงหลุมนะคะ ก็เอาถังแซกทั้งสองนะทั้งสองถังหรือทั้งสองลูกนะคะ ลงสู่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใช้ นี่นะคะ เครื่อง สูบน้ำนะคะ สูบจากสระลงนะคะ มาปล่อยตรง ตัวถังแซกนะคะ ให้เต็มเนาะ นี่ค่ะ
พอแล้ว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 โนโนโน
เต็มแล้ว
ล่าสุดตอนนี้ก็เต็มแล้วนะครับ
อ้าวแล้วเสียงน้ำอะไรจอกจอก
น้ำมันล้น
น้ำล้น
โอ้ยนึกว่าถังแตก
ถ้าเราเต็มมันก็จะล้นออกมาแบบนี้เลย
อ๋อ
น้ำมันเต็มสบายไม่เต็มสักที
อืม
มันมี
ทีนี้ก็ผมว่าเอารถไถดันมาอัดก่อนเลย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำพวกนั้นมามันเอาปีนมีปัญหาอีก
ตอนนี้ช่างพงก็กำลังเกลี่ยดินนะครับ จากบริเวณขอบนะครับ ด้านหลังนะครับ
ทำเพื่อวางท่อ
น้ำที่อยู่ข้างล่างก็เป็นน้ำที่ล้นจากที่เครื่องปั๊มน้ำนะครับ เครื่องสูบน้ำ แล้วก็มีน้ำซึมออกบ่อด้วยนิดนึงนะครับ
อันนี้คือถมเลยเหรอคะพี่
น่าจะ กำลังทยอยถมตรงข้างล่างก่อน
จากน้ำเย็นใส่ขวดนะ
เอาไปไหนครับช่าง
เสา
ครับสายเมตรช่วยช่างพงนะครับ ได้กี่เมตร
3 เมตร 80
3 เมตร 80
ครึ่งก็เมตร 60
อืม
ใช่ไหมเมตร 90 เมตร 90
ประมาณเมตร 90
3 เมตร 80ครึ่งก็เมตร 90
6ใช่ไหม
3 เมตร 80
3 เมตร 80
ก็9ถูกแล้ว
ครึ่งก็เมตร 90
น้ำไม่เย็นนะ
เอาพอว่าเฮ้ยหายน้ำ
อืม
อยู่นะมา เนี่ยย้ายแห้งแล้วมันบาดตีนเนี่ยนะ
อืม
มันบาดเราบอก
เห็นไหม
ไอเดียไปเอาน้ำในครัวน่ะมาให้ลุงแดงด้วย
เอาลงเอาลงดินเลย
อืมอะไรหล่น
ในตู้เย็นน่ะ
เออไปเปิดน้ำมาตู้เย็นนะลูกเอาขวดเปล่ามา
เอาเป็นขวดเป็นขวดมาให้เขากินเป็นไอ้นี่
ตรงนี้ เดี๋ยวครึ่งนึง นี่คือการครึ่ง
อันนี้คือ mark กึ่งกลาง
ใช่
อืม ก็จะเป็นท่อน้ำ บ่อเกอะนะครับ FC ที่จะลงใส่ท่อใหญ่
แล้วสีแดงด้านนี้ต่ำด้านนู้นให้มันต่ำด้านนู้น ให้มันต่ำด้านนู้น
ช่างพงแล้วน้ำทั่วไปแบบ ที่มันเปื้อนอยู่ในห้องน้ำทำแยกไหมครับ
จะมีอีกบ่ออยู่
อ๋อจะมีอีกบ่อหนึ่ง อันนี้คือจะเป็น ท่อส้วมนะ FC เอาง่ายๆนะครับนึกถึงท่อส้วมนะฮะ คือท่อใหญ่ที่ลงจากชักโครกหรือส้วมนะฮะ
ไอ้เก้า แล้วถ่ายอันนั้นนะ
ส่วนน้ำที่แบบว่าเป็นน้ำที่หก อยู่ บริเวณข้างนอกก็จะทำอีกท่อหนึ่งนะครับจะมีถังอีกส่วนหนึ่งแยกต่างหาก ก็นี่นะครับบรรยากาศก็ฝากผลิตภัณฑ์ทีพีคอฟฟี่ด้วยนะครับ
โอเคไหม
0927947526 สั่งได้ในนามช่องยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับนะแล้วก็อย่าลืมฝากให้อดิศรแฟมิลี่ด้วยแล้วกันนะครับ
แล้วลุงไม่บอกเอาฝาทางไว้ไหน
ทางอยู่ตรงนี้
อ๋อ เออพอดีเอียงได้พอดีละ
มันจะขึ้นมาอีกอยู่ ทางทีนี้ปุ๊บ
ก็ไปเจอข้องอตรงนู้นอีก
นี้ มาเจอคองอตรงนี้อีก
เออแล้วนี่อีก
นี่คือการวางแผน
อืม
ถูกไหม
ใช่ถูกต้อง
ช่าง
อืม
อืม
แล้วก็ต่อขึ้นมา
อืม
ตั้งตรงนี้ชักโครก
ใช่
อืม
ตั้งชักโครก เพราะว่ากึ่งกลางอยู่ตรงนี้
อืม ความจริงไม่ง่ายๆนิดเดียวทำสะพานเข้าไปแล้วก็ล้อมตรงนี้ไว้เนี่ย
หรือว่า เอาชักโครกไว้ตรงนี้บอก ก็ดีประมาณนี้
ชักโครกมันต้องอยู่มุมๆเหมือนเลยเออขนาดนั้นนะผมว่าน่าจะใช่เนาะ
เอานี้ก็ได้
เพื่อจะมี
อืม
ตูเข้าทางนู้น
อืม
คิดที่ตั้งชักโครกไว้แล้วนะคะทุกคนตรงนี้
ต้องแบ่งคือแบ่งล็อกนี้ให้มันเป็นล็อกก่อนครับแล้วก็วาง
นี่ครึ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้
เป็นสองห้องไงครึ่งครึ่งครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้
สองห้องไง
อืม ครึ่งสองห้อง
เราจะ
เอาตรงกลางเลยแล้วผมว่า
วางชักโครก ตรงกลางเลยเนาะ
เออ
อะไร
ส้วม
แบ่งครึ่งห้องน้ำ
แบ่งครึ่งห้องน้ำ
ผมว่าตรงกลางไม่ได้นะส้วม มันต้องอยู่มุมนู้นกับมุมนี้เข้ามาพร้อมๆกันแล้วโอ้โห
ชักโครก
เนาะ
ไม่รู้เสียงใครเป็นเสียงใคร
บางทียัง
อืม
เนี่ยหูหากันเลย
เออ
ยังหูแต่กันไม่ได้เนาะ
ใช่
มัน
เอาก้นใกล้ๆกันหน่อย
เออใช่มันอยู่เอออย่างนั้นน่ะแล้วผมว่าระดับนี้นะน่าจะสวย
ตรงนี้เนาะ แบบนี้
มันนี่มันอยู่ชิดกันเกินอ่ะ
เรามาเจอข้องอตรงนี้อีก
ใช่ใช่งอมานี่
สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กับน้องมาต่อยนะคะ
เราทำลักษณะลาดเอียงหมดนี่ ไม่งั้นนะมันไม่ไหล
เรามาดูช่างวางแผนงานจะรอดหรือจะล่วงก็อยู่นี่แหละ
โอ้แน่นอน
อืม
ล่วงแน่นอน
เดี๋ ยวคอยดูแน่นอน
ล่วง แน่นอนล่วงแน่นอน
ตกนะแม่
ใส่
แน่นอนที่สุด
สูงเกินไปเนาะ
สูงโพด เราระดับใดสะพาน
นี่นะคะ
ใส่ข้องอ
เจ้าก็ขุดลงไปอีก
พี่แดงมาขุดตรงนี้อีก
ขุดเพื่อวางข้องอ
ตรงนี้นะ
กับใส่ข้องอตรงคานนี่เลยเหรอ
อืม
ไม่จะใส่ท่ออีกท่อนึง
อ๋อ
ไปเอา
ไปเอา
ลูกหมู
เลื่อยมีอยู่จะวางไว้ใส่
เลื่อยบ่
มีอยู่ข่อยวางไว้ใส่เราก็ถือ
ตัดท่ อซีนิ้วมาหั่นน่ะ
เอา
ไปถือมาบ้างหั่นนี่
ไปหาดิล่ะ
เอาละถือให้อีกกระแทบบัดนี้